สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีพิจิกทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถามว่ามีอะไรมาฝากมาเตือนและมากล่าวมาเล่าให้กันฟังก็คงต้องบอกว่าร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือนเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะครับมีเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถมีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่มีเกณฑ์ที่จะมีความเดือดเนื้อร้อนใจภายในครอบครัวบางประการและหลายๆคนนะครับที่กำลังมองการสร้างหนี้สร้างสินในเรื่องของรถเรื่องของบ้านก็มีเกณฑ์ที่ดีด้วยเช่นกันฉะนั้นถามบอกว่ามาไล่เรียงกันทุกทีละประเด็นกันนะครับในเรื่องของคำว่าร้อนที่ร้อนทางนะครับหลายๆคนอาจจะโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ย้ายบ้านย้ายคอนโดย้ายห้องเช่าหรือย้ายจังหวัดตามระระบบโยกย้ายในระบบราชการก็เป็นไปได้ฉะนั้นเราก็ต้องบอกว่านะครับถ้าคุณต้องโยกย้ายด้วยความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ยินดีด้วยกับชาวราศีพิจิกนะครับแต่หลายๆคนนะครับก็ต้องมีการโยกย้ายด้วยความจำเป็นบางประการนะครับนะฮะและที่สำคัญนะครับมันก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถฉะนั้นเกณฑ์การซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับใครที่โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ใดๆนะครับก็ควรต้องระมัดระวังและดูให้รอบคอบในเรื่องของบ้านที่คุณจะไปอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่ป้ายแดงอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่คุณควรจะดูก็คือในเรื่องของหลังคาเรื่องของน้ำเรื่องของฝ้าเรื่องของวงกบหน้าต่างและในห้องน้ำหลายๆคนนะครับอาจจะมีกลิ่นไอนะครับที่ทำให้เกิดนะครับในเรื่องของ บ้านช่องนั้นนะครับสร้างได้อย่างไม่ควรที่จะ เกิดเรื่องแบบนั้นอ่าเช่นบ้านใหม่ป้ายแดงเลยโอ้โหฉันเพิ่งสร้างบ้านหลังใหม่เจอช่างเฮงซวยซอต้องใช้คำนี้เลยคำหยาบๆเลยนะฮะเจอช่างเฮงซวยนะฮะหรือเจอหนักไปหน่อยก็คือเจอช่างขี้โกง นะครับฉะนั้นก็ต้องบอกนิดนึงนะครับรถใครที่เข้าต้องเข้าอู่เข้าซ่อมรถจริงๆซอต้องบอกว่าเดือนนี้อยากให้เข้าศูนย์ครับถึงจะโขกถึงจะสับค่าแรงค่าอะไรอย่างไรก็ตามเข้าศูนย์ดีกว่าครับยังไงก็ได้ของแท้นะครับแต่ถ้าคุณเข้าอู่ตีต่างๆนะครับก็หมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะโดนใส่อะไหล่ปลอมหรือแม้แต่นะฮะเพิ่งเป็นข่าวมานะฮะเอารถเข้าไปเคลมประกันนะครับ โดนถอดอะไหล่ตัวเองออกไปขายนะฮะเพิ่งมีข่าวเข้าไปเลยนะฮะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า เฮ้ยดวงดาวของชาวราศีพิจิกมันมีเรื่องพวกนี้เว้ย ฉะนั้นคุณต้องระมัดระวัง นะฮะจะเอารถเข้าอู่เข้าศูนย์เนี่ยดีกว่านะครับถ้าไปเข้าอู่ตีนะครับหรือเข้าเคลมประกันทำสีรถที่แบบอู่กระจอกงอกง่อยหรือแม้บางทีบางบางทีอู่ดีนะแต่พนักงานภายในเขาอาจจะไม่ดีก็ได้ นะครับก็อาจจะต้องดูนิดนึงนะครับสองในเรื่องของการมาต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านนะครับก็ต้องดูให้รอบคอบนะครับเพราะดวงดาวเนี่ยมันบอกเลยตั้งแต่เดือนสิงหามาแล้วต่อถึงเดือนกันยามันจะเจอช่างชุยๆและทำบ้านคุณไม่โอเค นะฮะถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าจะต้องต่อเติมหรือรีโนเวทเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปจริงๆนะฮะเดือนสิงหากับเดือนกันยาซ้อยังไม่ให้ทำนะฮะรอไปเดือนตุลาดีกว่าจะดีกว่าจะได้ช่างที่ดีกว่านี้นะครับจะเป็นเกณฑ์ที่ดีกว่านี้ฉะนั้นก็ต้องบอกว่าอ่ะ ถ้าจำเป็นจะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถก็แล้วไปนะครับอีกเกณฑ์หนึ่งก็คือนะครับรถอาจจะไปเสียกลางทางนะครับนะก็คงต้องระมัดระวังนะครับนะฉะนั้นการขับรถขับลาท่านใดที่ต้องใช้ชีวิตบนท้องถนนนะครับก็คงต้องระมัดระวัง ส่วนใครที่ทำงานก่อสร้างก็ดีหรือทำงานอู่รถก็ดีนะครับซอบอกเลยนะครับซอเห็นคลิปมาเยอะนะครับกำลังคลายน็อตคลายสปริงคลายอะไรนะมันดีดใส่หน้าเติมลมเฉยๆลมก็ระเบิดใส่หน้าอะไรเงี้ยมันอาจจะมีอุบัติเหตุได้นะใครที่ทำงานอู่รถใครที่ทำงานอยู่การก่อสร้างต่างๆนะฮะเช่นตกจากที่สูงนะฮะไอ้คนงานตกจากนั่งร้านนะครับหรือคนงานตกจาก ที่เขาค้ำแบบค้ำอะไรแล้วมันร่วงอะไรเงี้ยมัน บอกได้เลยมันเป็นข่าวที่เราไม่อยากได้ยินมันเป็นข่าวที่เราไม่อยากไม่ได้ยินแล้วก็ให้คำทำนายนั้นผิดไปซะนะฮะให้คำทำนายนั้นผิดไปซะฉะนั้นเกณฑ์ในเรื่องของใครที่ทำงานในเรื่องของที่สูงต่างๆก็คงต้องดูแลตัวเองดีๆอาจจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุและในเรื่องของปู่ย่าตาทวดลุงป้าน้าอาคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่แก่เฒ่าอยู่บ้านก็คงต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะเกิดการลื่นล้มการ บาดเจ็บการล้มป่วยใดๆกับท่านก็ได้นั่นคือสิ่งที่มาฝากมาเตือน อ่ะไปดูในสิ่งดีๆกันบ้างนะครับในเรื่องของเงินเรื่องของทอง ดีใจด้วยนะครับกับในเรื่องของเงินเรื่องของทองดวงดาวนั้นถือว่าอยู่ในองศาที่ซ้อต้องบอกว่าซ้อชอบใจ นะครับถึงมันจะไม่ได้เป็นอะไรที่เลิศเลอ perfect นะฮะแต่ก็ดูดีในยุคภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ หมายความว่าคนที่เป็นชาวราศีพิจิกจะได้กำไรกำไรจะได้เงินเดือนจะได้เงินทองตามที่ควรจะเป็นไหมได้นะฮะแต่ไม่ตามที่ควรจะเป็นเช่นช่วงนี้ค่าแก๊สขึ้นค่าข้าวขึ้นค่าไข่ขึ้นค่าขนส่งขึ้นค่าแรงงานขึ้นนะครับกำไรกำไรก็จะอาจจะหดหายนะครับแล้วก็คงขอฝากเตือนนะครับ ใครที่ปล่อยเครดิตใครที่เป็นการค้าใหญ่ค้าส่งปล่อยเครดิตอาจจะไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็นต้องระมัดระวังนะครับนะฮะแล้วก็ อาจจะตามเงินยากตามหนี้ยากนิดหนึ่งฉะนั้นกำไรกำไรควรได้ไหมควรได้ได้ไหมได้แต่ไม่เท่าที่ที่ควรจะเป็น นะครับหรือบางทีอาจจะมีการเลื่อนนัดในวันที่จะจ่ายออกไปอยู่พอสมควรฉะนั้นไม่เป็นไรครับดาวการเงินยังถือว่ามีกำลังเป็นราชาโชคอยู่ นะครับแล้วก็องศานั้นก็เหยียบที่เรือนอังคารฉะนั้นซ้อเลยไม่ห่วงอะไรมากมายและองศานั้นก็รับกับดาวอังคารที่จรมาด้วย แล้วยิ่งถ้าดวงดาวของใครไม่มีดาวร้ายไปประกบ ไปทำมุมซ้อจะไม่ห่วงเลยแต่ท่านใดที่มีดาวร้ายเข้าไปประกบบอกได้เลยเละเละเป็นโจ๊กนะฮะคำทำนายที่ว่าเงินจะเข้ากระเป๋ากลับกลายเป็นว่ากระเป๋าฉีกเฉยๆเลย ต้องบอกงี้นิดนึงนะฮะ ท่านใดที่โดนโดนโดนดาวบาปเคราะห์เข้าไปทำมุมนะครับบอกได้เลยนะฮะจากที่บอกว่า เงินจะเข้ากระเป๋ากลายเป็นกระเป๋าฉีกนะฮะนะครับโอ้โหแบบเฮ้ยหมอดูไอ้หมอซ้อไอ้หมอผีบ้าไหนบอกว่าเงินจะเข้ากระเป๋าทำไมฉันกระเป๋าฉีกบอกได้เลยว่าคุณต้องมีดาวร้ายเข้าไปรับดวงชะตาแน่นอนนะครับท่านใดที่สนสงสงสัยในเรื่องของดวงชะตาทักซ้อมาได้มีค่าขู่ในการดูดวง ไปดูในเรื่องของการงานนะครับมีกำลังตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมมาแล้ว และจะมีกำลังไปจนถึงต้นเดือนกันยายนนะครับมีกำลังฉะนั้นพอหลังจากเดือน ปลายเดือนกันยายนไปแล้วเนี่ยกำลังของดาวมันไม่ใช่ชัดเจน นะครับก็อย่างที่ซอบอกนะยิ่งปลายกันยาไปแล้วนะครับการเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุยิ่งจะเกิดเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับใครที่ทำงานกับเครื่องมือเครื่องจักรอันตรายอยู่ในที่สูงต่างๆก็คงต้องดูแลตัวเองเยอะๆนะครับส่วนหน้าที่การงานตั้งแต่ปลายสิงหาคมจนถึงกลางเดือนกันยายนนั้น มีโอกาสที่ดีนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นคุณค่าในความรู้ความสามารถของคุณและมอบหมายงานสำคัญให้คุณทำ นะครับและก็มีการอวยยศอวยศักดิ์หรือมีการ เขาเรียกว่าให้ความสำคัญหรือ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนี่คือเบาสุดแต่ถ้าดีกว่านั้นก็คืออาจจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนความรับผิดชอบใดๆได้นะครับซึ่งจะไปเป็นมีมีผลกับในเรื่องของรายได้ของเราก็เป็นไปได้ฉะนั้นก็หมายว่าเป็นผลดีกับดวงชะตาใช่หรือไม่ใช่นะครับนะฮะฉะนั้นก็ยินดีกับชาวราศีพิจิกด้วยนะครับในเรื่องของการงานแต่เสียดายนะครับว่าหลังกลางเดือนกันยายนไปแล้วนะครับดาวนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะพอไปดูในเรื่องของความรักความใคร่นะครับในเรื่องของความรักความใคร่ของชาวราศีพิจิกนะครับก็คงต้องบอกว่าเฮ้ยดาวปัตตนิเป็นราชาโชคหมายว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกจะมีเสน่ห์บอกได้เลยนะครับตามนั้นเลยตามนั้นเลยนะครับจะมีเสน่ห์ฉะนั้นชาวราศีพิจิกเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันพอมันมีเสน่ห์แล้วมันจะดีใช่ไหมมันมีกลิ่นไอตุ่ๆในเรื่องของความรักฉะนั้นเช็คดูดีๆว่าคนที่คุณจีบอยู่คนที่คุณคุยอยู่นะครับเขามีคู่ชีวิตอยู่แล้วหรือมีแฟนมีกิ๊กใดๆเพิ่มเติมอยู่แล้วไหมต้องระมัดระวังให้ดีแค่ตรงนั้นนะครับฉะนั้นเสน่ห์หรือความราบรื่นในการครองคู่อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างง่ายดายนะครับแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือมีอะไรแล้วก็อาจจะดูดีกว่าหน่อยนะครับดูดีกว่าหน่อยเพราะว่าในเรื่องของความรักเนี่ยมันดาวปัตตนิมันมีกำลังเป็นราชาโชคอยู่ในมุมสุภะแก่ดวงชะตาตนก็หมายว่าในเรื่องของความรักนั้นก็จะราบรื่นในระดับหนึ่งในระดับหนึ่งนะครับฉะนั้นถามว่าดีไหมก็ดีอยู่นะครับมันไม่ได้แย่ฉะนั้นนั่นคือในเรื่องทั้งหมดของชาวราศีพิจิกขอให้โชคดี